สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะนี่เรามาซื้อของ ตอนนี้เราอยู่ปั๊มน้ำมันนะคะ ซื้อน้ำมัน มากับสาวนนท์นะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวมาเนาะทุกคนก็ ไปสังขะแล้วก็ไปเที่ยวเต่าสรินนะคะ ไปถึงบ้านก็เลยพรุ่งนี้สาวนนท์วิ่งงานนะคะ แต่เช้าเนาะเราก็เลยต้องออกมาซื้อน้ำมันกันนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทางปราสาทเนาะก็เลยไม่ได้ใส่แกลลอนน้ำมันมานะคะ ตอนนี้ก็คือใส่แกลลอนน้ำมาน้ำมันมาซื้อนะคะ ส่วนสาวนนท์ก็นู่นค่ะ เดินตำยำตำยำอยู่นู่นนะคะ ไปกดตังค์ให้แม่นะคะ ทุกคนนี่ เติมค่ะ เติมน้ำมันนะคะ นางบอกวันเบิดนี้ห้าพันนะคะพี่น้อง พี่แกกำลังเติมให้เนาะ ส่วนสาวโบก็มาซื้อของไหว้รถนะคะพรุ่งนี้เช้า ซื้อของไหว้รถค่ะพี่น้องนะคะสาวโบก็จะทำทุกปีนะคะ ปีที่แล้วโบก็ทำนะคะ ปีนี้ก็ทำนะคะทำทุกปีค่ะ ไม่มี <laughs> มันขึ้น มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ อันไผแล้วแต่นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่ไผสิเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าสาวโบเฮ็ดทุกปีนะคะ <coughs> นี่ กดเงินมาแล้วค่ะ น่าจะแกลลอนละห้าร้อยบาทนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้ผลไม้แพงนะคะทุกคน <laughs> ผลไม้แพงอีหลีนะคะ แพงแรงค่ะ เบิดนี่เป็นพันเดะค่ะพี่น้อง ไหว้แค่ผลไม้เนาะ เดี๋ยวรอเขาเติมน้ำมันเสร็จก่อนนะคะ ค่ำแล้ว รถก็ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้คือรถติด ติด ติดแรงพี่น้อง ขนาดว่า ก็พรุ่งนี้เป็นวันทำงานนะคะทุกคนก็คือติดนะคะ ติดจริงๆเลยนะคะ รอค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน นี่ ยังบ่แล้วนะคะ เหลืออีกอยู่ประมาณสองแกลลอนนะคะ สามแกลลอนเนาะ ไปรอบนรถกันดีกว่าค่ะทุกคน ถ่าเทิงรถพี่น้อง หนึ่งสอง มันก็จะรกรกรุงรังหน่อยนะคะ เพราะว่า นั่งไปอันร้อยเอ็ดแล้วก็บ่ทันได้ล้างนะคะ ก็เลยเดินทางไปเที่ยวนำนะคะมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวจับกล้องแป๊บ เราก็จะมานั่งรอบนรถค่ะ ร้อนมากทุกคนอยากจะบอกว่าวันนี้ไปเที่ยวนะคะ ก็ ทั้งสนุกแล้วก็ทั้งเหนื่อยนะคะ ทั้งร้อน ตอนนี้ง่วงนอนมาก เนื่องจากว่าเราตื่นเช้า เราตื่นเช้าตื่นเช้า แล้วก็จะมากินรอนะคะ มาล่า อืม สาวนุ่นเป็นคนซื้อนะ เขาก็มาขโมยกินของเขานะคะทุกคน อืม ถ้าร้อนๆมันจะอร่อยให้มัน หายร้อนแล้ว เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน พนักงานก็ วิ่งหน้าวิ่งหลังเนาะรถมันเข้าเยอะอ่ะทุกคน อืมหิว ข้าวเที่ยงไม่ได้กินนะคะมากินก๋วยเตี๋ยว กินรอ หมดแล้ว สาวนนท์ด่าข่อยแท้พี่น้อง ข่อยกินของเขาเบิด อืม หมดแล้ว กินไปกินมาเบิด รอสาวนนท์ค่ะพี่น้อง พี่พนักงานน่าจะเสร็จแล้ว ปิดตูดรถแล้วนะคะ หลังจากที่ เราต่างคนต่างไปชาร์จแบตมาแล้วก็คือจะลุยงานนะคะเหมือนสาวนนท์ไปเที่ยวมาแล้วก็คือไป หลังจากนี้ก็คือลุยงานนะคะ แบบทุ่มให้งานนะคะ เพราะว่า น่าเหมือนเหมือนกับว่าเดือนนี้ใช่ไหมมีไอ้มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยคือแบบขนดินแบบ ใครๆก็ลอกนาใช่ไหมคะมันก็มีงานเข้ามาตลอดเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน้าหน้าแล้งมันไม่ใช่หน้าฝนนะคะ มันเป็นหน้าฝนมันขนยาก ส่วนโบนะคะ ไปชาร์จแบตที่บ้านเกิดมาแล้วนะคะ คือเต็มร้อยแล้วนะคะ ก็จะมา ลุยงานของตัวเองนะคะ ก็คือ เอ่อเปิดร้านขายน้ำนะคะ เป็นแม่บ้านที่ดีของสามีนาน แล้วก็ เอ่อยังไงอะทำงานของเราอะนะคะ ก็มาเข้าสู่โหมดปกติ เมษาค่อยว่ากันใหม่นะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะคะทุกคน โบก็เหมือนเดิมนะคะ ก็กลับบ้านเกิดเพราะว่า โบเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ ทุกคน โบไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ ถ้าถ้าเราอยู่บ้านเราเราก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้อยู่ เราก็ต้องกลับไปหาพ่อหาแม่ หาพี่น้องเครือญาติเรานะคะ
เอาโอ๊ตเมีย
ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะทุกคน ก็ ปีใหม่แล้วก็ให้พี่น้องสุขุสุขคนนะคะพี่พี เอฟ ซี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย